โอเค
กลับยุบแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ที่ทุ่งบัวตอง
ดอยแม่อูคอใช่ไหม
ใช่ค่ะดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไป เดินไปเลย
อากาศเย็นมากเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยหนาว
ตื่นมาดูวิวสวยพอดีนะ มันก็จะเหลืองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เขาบอกว่าบาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอไปเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
นี่นี่หันไปให้ดูวิวข้างหลังเหลือง
ใช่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 เอาหันเร็วไปหน่อย
ๆเดินไปช้า
ไหน เห็นป่ะ
ๆเห็นแน่ เหลืองหมดเลย เดี๋ยวพักวิพักวิดีโอแป๊บนึงนะ
โอเค แม่ไม่บนสุดหรอกเติมไปเรื่อยๆนี่เก็บมาจากพื้นนะไม่ได้เด็ดมาจากต้น
ใช่ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ <laughs> ออกตัวก่อน
ไม่มองที่พื้นเต็มไปหมดหันไปดู นี่ไงเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
เห็นไหม
ใช่ไม่ต้องตัวเราต้องบอกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างไม่ดีกับเยาวชน เราต้องไม่เด็ดดอกไม้
เห็นก็สวย
ว้าวตรงนี้สวยถ่ายรูปหน่อยนะกว่าจะถึงก็ได้
ใช่
นั่งเหรอตรงเนี้ย
นั่งหรือยืนได้หมด
แว่นมันแย่งหนูพอเด่นหรือเปล่าวะมันเป็นกรอบส้มรู้ได้แล้วเขากับ
ไม่
นั่งนะ
นั่งเลย ดูกำลังจัดถ่ายรูป
อ่ะ ใช่
ออกมา ออกมานอกร่ม
เอามาอีกเหรอ มันมืดใช่ไหม
ใช่ สวย ดอกไม้ โอเค เยี่ยมครับ ไป เดินต่อกัน โอเค
ถ้าป่าอยู่นี่แบบ
งั้นหยุดวิดีโอก่อนนะ
ได้ค่ะ ป้าป่าอยู่ไหนไปต้องไปอยู่นี่จริง
อันนี้วิดีโออยู่
อ่ะ เฮ้ย เหนื่อยข้างบนแล้ว
อยู่ข้างบนแล้ว
เหนื่อย
เอาไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
สวยไหมข้างหลังดูวิวข้างหลังหน่อยนะ ใช่ไหม สวยมาก
ใช่ สวยนะเนี่ย ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูปด้วยกันแล้ววิดีโอแล้วเนี่ย
นี่ลงมาข้างล่างแล้ว
<laughs> ข้างบนไม่มีเวลาถ่าย เหนื่อยเดินหอบไปแล้วนะ
ข้างบนก็ถ่ายนิดหน่อยใช่ปะเราได้ถ่ายวิดีโอนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ ถ่ายนิดหน่อย
นี่อันนี้เดินวนเข้าไปไงนะ
นี่หยุด เข้าไป ไปข้างใน
เดี๋ยวจะไปปางอุ๋งต่อแล้ว
เราจะไปที่ปางอุ๋งต่อจะมีหมู่บ้านรักไทยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ ไปเก็บตกปลาด้วยเมื่อหกหรือเจ็ดปีที่แล้ว
ไปเดินตลาดปลายบ้าง ไงสวยไหมดูบรรยากาศก่อน
เริ่มแดดมาแล้ว
ไป นี่เดี๋ยวเรา ถ่ายไปที่
ถ่าย
กลับไปดีไปเราลาตอนนี้เลยนะ บ๊ายบาย
ถ่ายรูปกลับไปได้ไหมไหม